ผมเป็นคนแรกที่โชคดีที่สุดในเกมบ็อกฟุตนะ ไม่เชิงนะ เพื่อนนะ ได้ผลให้ผมนะ แล้วมันก็ดันสุ่มได้ผลมากๆครับทุกคน โคตรดีใจเลยนะตอนนั้น คือตอนนี้ผมสุ่มผลได้แล้วนะ แต่ผมยังไม่อยากสุ่มนะฮะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เรื่องต่างๆนานา มัน โอ้ย ท่านก็ต้องปลดปล่อย ท่านต้องปลดปล่อยมันออกมาให้ได้ท่าน ท่านคือพระอินทร์นะ ก็คนละตัว คนละตัวแล้ว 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 พระอินทร์ ไม่ใช่แล้ว ไปครับ ที่ฝ่ามือรหัสไม่ทันเลย มา เอาดี ไม่ใช่ไก่นะ เสียงในการที่แบบตกนะฮะ ทุกคนฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะ เห็นไหมฮะ อืออือนะฮะ นะฮะ เอาทีนะ อืออือนะฮะ เสียงอืออือ เสียงเท่มากฮะ ผมต้องการ อู้อู้ อัพผิด อัพผิด ดาบ อัพดาบ เออ ดาบ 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 เออ สบายสบายมาก 600 เองเหรอ ใกล้ได้ ผมใกล้ได้ไปทำเควสเลเวล 70 จริงๆ 70 ตั้งนานแล้วนะฮะ เรียบร้อย ตายไปเถอะ อย่าคิดมาเข้ากับผมนักมากนะน้อง อ๋อ ลืม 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 ฟังดิ ไม่เข้านะสิ นั่นคือลาวา ลาวานะ ใช่ ผมนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ มองดูตรงผลฮะ เห็นไหมฮะ เป็นรูปภูเขาไฟนะฮะ นี่ฮะ เป็นน้ำเหลวๆของภูเขาไฟ เวลน้อยกว่าไอ้พวก 48 อีกฮะ ไอ้พวกเลเวล 48 อะดูดิฮะ โอ้ยพวกนั้นมันได้สัก เดี๋ยว ไอ้พวกนั้นมันได้ 900หนุนนะฮะ ครับผม ผมก็จะรับ quest นะ ก็จะไปจัดการกับไอ้พวกเวล 80 กว่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องละใน ผม รหัสเก่าผมนะฮะ ค่าอะไรล่ะรหัสเก่าผมนะครับโอ้ยเวล 80 มาก่อน ต่อไปเราจะจัดการสี่ตัวนะฮะ กันทีเดียวสี่ตัว นี่เราก็จะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ จัดการก่อนสามตัวนะฮะ แล้วค่อยไปฆ่าอีกสี่ตัว สตาคุริ สตาคุริใช้ผลอะไรฮะ สตาคุริใช้ผลโมจิครับ ซึ่งฟาร์มดีที่สุดแล้วนะ ในสายโลเกีย นะฮะ แต่ที่ฟาร์มดี หรือ แต่ อันดับต้นๆที่ผมว่าฟาร์มได้เนี่ยก็ น่าสโมเกอร์มั้งฮะเอ้ยสโมเกอร์เนี่ยน่าจะฟาร์มดี ที่สุด นะฮะ กับผลโมจินะฮะใน สายโลเกียนะน่าจะฟาร์มดีที่สุดแล้วนะ ส่วน ผลที่ฟาร์ม ยากที่สุดในเกมนี้ก็คือซาตินนะครับ ฟาร์มยากกว่าน้ำหนักนะโมจินะ คือ รหัสนั้นอะ ผมควรจะแจกคนนะ แต่ว่า ผมว่าทุกคนน่าจะไม่เอาหรอกเพราะว่า ผมจะแจกให้คนเรียกว่าต้นๆมากกว่านะ ถ้าแจกให้เนี่ย คือ เรื่องผมต้องไปเริ่มใหม่เลยใช่ไหมฮะ ก็ไม่รู้นะ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนะตอนเล่นแรกๆเนี่ยผมยังไม่มีผลนะแล้วผมก็ลบมันไปนะ คือน้องเนี่ยมันกินผลแสงนะแล้วมันก็แจก บอกว่าถ้าตอนนั้นนะ ผมเล่น บ็อกฟุตนะฮะมันจะให้รหัสผม ถือว่าเป็น ดวงชะตาของผมที่ มันก็ ถ้าบางทีน้องมันเผลอไปกินผลสปิน อะไรจะให้รหัส เออแต่ว่ามันก็คงจะ ผลมันก็เยอะไม่ใช่เหรอฮะ ฟาร์มเวลฮะ ฟาร์มเวล ถือว่าไอเสียงของ skill แรกเนี่ย ถือว่าเป็นเสียงที่เพราะมากนะ 74เรียบร้อยนะฮะ ซึ่ง การที่เราจะเวล74ได้เนี่ยจะ70ขึ้นไปนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ คือผมเนี่ย ต้องแบบ ต้องฝ่าฟันอะไรมาจนเวลจนเงิน 7,500ผมจะเอามาซื้อผลสปินนะฮะ เพื่อ เอาอะไรวะ เอาไป ฟาร์มนะครับ แต่ว่าพอผมได้มาโคตรกากนะฮะ กากสุดๆแล้วแหละ ไม่รู้ว่าตัวละครในวันพีซเนี่ยใครใช้ผลสปินก็ช่วยบอกกันด้วยนะฮะ เป็นสายโลเกียถือว่าฟาร์มดีที่สุดในเกมแล้วนะฮะ มันเป็นสายโลเกียนะ แต่ถ้าเป็นผลพาเนี่ยถือว่าฟาร์มดีที่สุดแล้วนะ อันนี้คือเป็นเรื่องสายนะฮะ สายที่ฟาร์มดีนะฮะ สายฟาร์มดีที่สุดก็คงจะเป็นสายโลเกียแหละมั้ง เพราะมันล่อมาไล่หลายๆตัวนะ แล้วมันก็ฆ่าเลยทีเดียว แต่บางทีเนี่ยโลกสองมันอาจจะมีบอสเยอะนะฮะ แล้วก็ อาจจะหาไอ้พวกแบบให้ตีเล่นแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ก็เพราะ อะไรถึงพวกมันถึงตีเขาเพราะว่า พวกบอสเนี่ยมันใช้ฮาคินะฮะ แล้ว พวกผลเนี่ยมันแพ้ฮาคินะฮะ โอเคฮะผมฮาคิเกาะก็มีนะฮะก็ฟันไม่เข้านะ แต่ถ้ามีฮาคิก็ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็อย่าไปชาร์จไอ้ skill หนึ่งนะฮะ แบบว่ากดค้างไว้เนี่ย ไม่ควร มันจะเบากว่าอีกนะ เบากว่ามากเลยแหละ มันโคตรเบาเลยนะ ถ้า ใช้แบบนั้นเนี่ย ไม่ควรนะ ไม่ควรเลยไม่ควรไม่ควรไม่ควร ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากเล่นนะ พวกบ็อกฟุตเนี่ยผมก็ ดู YouTube อะไรนิดหน่อยนะ แล้วก็ไปเล่นเกมอะไร หม้อไฟนะที่วิ่งลงไปนะ หม้อไฟ หม้อไฟแห่งความสุขเลยแหละ ผมชอบเล่นมากกว่า กิจการอันใหญ่โตมันมาอยู่ที่มือข้าล่ะฮ่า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  คำอะไรครับเนี่ย คำคมบาดใจกางเกงในกางเกงในบาตูดนะฮะ อือ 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 ไอเลยไม่เหรอ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนี่ ขอไกลแรก ซึ่งเรื่องของความเชื่อในการที่เรานั้นใช้ผลแมกมาแล้วฟาดมันทีเดียวเลยเนี่ย นี่นะผมจะจบนะครับผมนี่แรงกว่ากัน ครับ ถ้าลองใช้มันจะแรงกว่า หรือว่าผมโกหกเนี่ย อันนี้แรงขึ้นนะ เนี่ย เท่าๆกันนะ ไม่มีอะไร อะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว โอ้ หรือว่าลุงแมว ฮาคิฮาคิฮาคิ ฮาคิเกาะนะ เกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยวอะไรเลยฮาคิเกาะ แบบ ข้อใช้เวลนะครับจะมาอ่านอีกทีนะครับผม เวล100นะ หรือไม่ก็เวล90นะฮะเวล90ผมถึงจะมาอ่านอีกทีนะ ก็ แค่นี้มันก็ฟาร์มยากเหมือนกันนะโอเคครับจบกับที่ เวล75นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับผม ขาดไม่ได้เลยนะฮะกระดิ่งนะฮะ กด Subscribe ด้วยก็คือติดตามนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องชาวไทย